สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูกาลของสะเดาค่ะ ก็จะมีสะเดาที่เป็นดอกออกมานะคะ ช่วงนี้ใครที่ชอบรับประทานสะเดา ก็หาซื้อหารับประทานกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าหมดฤดูกาลนี้ล่ะคะ สะเดาจะหาซื้อได้จากไหน เราจะต้องมีวิธีในการเก็บสะเดาไว้ให้นานๆ นานเป็นปีก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาทำกันยังไงค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราตั้งหม้อใส่น้ำลงไปเยอะๆค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คนเล็กน้อยค่ะ ให้น้ำเกลือละลาย ให้เม็ดเกลือละลายค่ะ พูดผิด จากนั้นก็ติดไฟเลยค่ะ เป็นไฟกลางค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ น้ำก็เริ่มที่จะเดือดแล้วค่ะ จากนั้นใส่สะเดาลงไปค่ะ ก็ต้มสะเดานะคะ ระยะเวลาในการต้มสะเดาก็จะเริ่มตั้งแต่ 30 วินาทีแรกค่ะ ถ้าชอบขมมากๆ 30 วินาทีแรกนะคะ ลวกเสร็จแล้วเอาขึ้นมาเลยค่ะ แต่ต้องการที่ว่าจะขมนิดหน่อยนะคะ ก็ลวกไปถึง 1 นาที หรือว่า 1 นาทีครึ่งค่ะ สะเดาก็จะมีความขมเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ยังว่าล่ะค่ะ ถ้าจะรับประทานสะเดาแล้วมันไม่ขมนะคะ ก็อย่าทานเลยดีกว่าค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะมีสะเดาที่เขาปลูกขึ้นมาก็คือเป็นสะเดามันแล้วก็สะเดาหวานค่ะ ไม่มีรสชาติของความขมเลย เพื่อนๆก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ แต่จริงๆแล้วทานความขมของสะเดาเนี่ยดีค่ะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วย ประโยชน์ของสะเดานะคะ หลักๆเลยก็จะบำรุงหัวใจ แล้วก็ถอนพิษนะคะ แล้วก็ดับร้อนในร่างกาย แล้วก็ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ อันนี้ก็คือหลักๆเลยนะคะของสะเดา วันนี้เวลาที่แอดมินต้มสำหรับใช้ในการเก็บไว้ข้ามปีนะคะ ใช้เวลา 1 นาทีค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เราเตรียมเป็นน้ำเย็นจัดนะคะ ย้ำเลยนะคะ ต้องเป็นน้ำเย็นจัดค่ะ จากนั้นก็ใส่สะเดาที่ลวกไว้ 1 นาทีลงไปค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะแช่เขาไว้สัก 5 นาทีค่ะ ส่วนมากในการลวกสะเดานะคะ ก็จะลวกตั้งแต่ 30 วินาทีถึง 1 นาทีครึ่งเท่านั้น อย่ามากไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าสะเดาจะเละได้ รับประทานก็จะไม่อร่อยเลยค่ะ ตรงนี้ต้องจำไว้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ สะเดาที่เราซื้อมานะคะ สังเกตเห็นว่าก้านเขายาวจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหักก้านเขาให้สั้นๆนะคะ เพื่อที่จะใส่ลงในถุงพลาสติกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ และสะเดาที่เราได้ลวกเสร็จไว้ทั้งหมดนะคะ ก็จะได้มาทั้งหมดเท่านี้ค่ะ และราคาที่เราซื้อมาทั้งหมด 3 กรัมนะคะ กรัมละ 20 บาท ก็คือสะเดาทั้งหมดที่ซื้อมาในวันนี้ รวมทั้งหมดแล้วก็คือ 60 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ เราใช้เป็นถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เตรียมหนังยางไว้ด้วยค่ะ แล้วก็นำสะเดาค่ะ บรรจุใส่ลงไปในถุงพลาสติกเลยค่ะ ซื้อมา 3 กรัมนะคะ เราก็เตรียมถุงไว้เลยค่ะ 3 ใบ เสร็จแล้วเราก็กดไล่อากาศเขาสักนิดนึงค่ะ แล้วก็เตรียมหนังยางมารัดเลยค่ะ ทริคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะบอกกับเพื่อนๆ ก็คือสะเดาที่ซื้อมาจากร้านผักนะคะ ต้องรีบนำมารับประทานเลยค่ะ ถ้าแช่ตู้เย็นไว้นานๆ ดอกสะเดาเขาก็จะร่วงออกจากขั้วนะคะ ตรงนี้เมื่อเวลาเอาไปประกอบอาหารนี่ก็จะไม่ดีเลย แล้วก็จะไม่น่ารับประทานเลยนะคะ เมื่อเราทำขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำสะเดาไปแช่ในช่องฟรีซค่ะ แช่กินไว้ได้ยาวๆนานๆเป็นปีเลยค่ะ และถ้าเกิดว่านึกอยากจะเอามารับประทานนะคะ ก็แค่เอาน้ำร้อนน้ำอุ่นค่ะ เทลงไปแค่นั้นเองก็รับประทานได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับวิธีการเก็บสะเดาของช่องอร่อยแบบบ้านๆนำมาฝากเพื่อนๆให้รับชมแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ